หลังจากโยมพ่อของหลวงปู่เทสก์ เทสรังสี มรณภาพแล้ว หลวงปู่เทศพักอยู่ที่ถ้ำพระนาผักหอกเพียงองค์เดียว ได้ปรารภความเพียรอย่างเต็มที่ ก่อนโยมพ่อของเราจะไปอยู่ด้วย เราอยู่คนเดียว หลังจากโยมพ่อของเราถึงแก่กรรมแล้ว เราก็อยู่คนเดียวอีก นับว่าหาได้ยากที่จะได้วิเวกอย่างนี้ เราได้กำหนดจิตในใจของเราไว้ว่าชีวิตและเลือดเนื้อ ตลอดถึงข้อวัตรที่เราทำอยู่ทั้งหมด เราขอมอบบูชาพระรัตนตรัย เหมือนกับบุคคลเด็ดดอกไม้บูชาพระฉะนั้น แล้วเราก็รีบเร่งปรารภความเพียรอย่างแรงกล้า ตั้งสติกำหนดจิต ให้คิดนึกส่งออกไปภายนอก ให้อยู่ในความสงบเฉพาะภายในอย่างเดียวตลอดวัน อย่างค่ำคืนอย่างรุ่ง ก่อนจะนอนตั้งสติไว้อย่างไร ตื่นมาก็ให้ได้อย่างนั้น แม้บางครั้งนอนหลับอยู่ก็รู้สึกว่าตัวเองนอนหลับ แต่ลุกขึ้นไม่ได้ พยายามให้กายเคลื่อนไหวแล้วจึงรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา โดยความเข้าใจในตนเองว่า จิตที่ไม่นึกคิดส่งสายออกไปภายนอก สงบนิ่งอยู่ณที่นั่นที่เดียว นั่นแหละคือความหมดจด พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ปัญญาเอามาใช้ชำระใจที่ส่งท้าย แล้วเข้ามาหาความสงบนั่นเอง ดังนั้นจึงไม่พยายามที่จะใช้ปัญญาพิจารณาธาตุขันธ์ อายตนะเป็นต้น หาได้รู้ไหมว่ากายกับจิตมันยังไม่เกี่ยวเนื่องกัน เมื่อวัตถุหรืออารมณ์อันใดมากระทบส่วนใดส่วนหนึ่งเข้า มันจะต้องกระเทือนถึงกัน ทำให้ใจที่สงบอยู่แล้วนั้นหวั่นไหวไปตามกิเลส หลวงปู่เทสก์ เทสรังสีได้เขียนถึงการปรารภความเพียรของท่าน ระหว่างพักอยู่ที่ถ้ำพระนาผักหอกต่อไปว่า เราทำความเพียรเดินจงกรมจนเท้าทะลุเลือดออก แล้วก็เป็นไข้ตลอดพรรษา แต่เราก็ได้หาท้อถอยในการปรารภความเพียรไม่ เราเคยได้อ่านเรื่องของพระเถระบางองค์ในสมัยก่อน เดินจงกรมจนเท้าแตก เราไม่ค่อยจะเชื่อ คำว่าแตกคงหมายถึงเอาไปกระทบของแข็งอะไรเข้าแล้วก็แตก ก็เดินจงกรมสำรวมในทางเรียบๆ จะมีอะไรไปกระทบเล่า ความจริงศัพท์บาลีคำว่าแตกหรือทะลุใช้ศัพท์เดียวกัน และที่ว่าพระอาพาธหรือเป็นไข้ก็เกิดจากกรรม เกิดจากฤดู น้ำดีกำเริบ หรือการกระทบจากสิ่งภายนอก และเกิดจากความเพียร ก็เพิ่งมาเข้าใจเอานี่เองว่า ความเพียรที่จิตมีกำลังกล้าไม่มีปัญญา แต่นี่เราอยู่คนเดียว ไม่มีกัลยาณมิตร กล้าแต่ความเพียร จิตไม่กล้า ปัญญาไม่ค่อยมี จึงทำให้เป็นไข้ เมื่อออกพรรษาปีพุทธศักราช 2471 หลวงปู่ก็ออกจากถ้ำพระนาผักหอกไปกราบหลวงปู่เสาที่จังหวัดนครพนม หลวงปู่ได้เขียนไว้ดังนี้ เมื่อออกพรรษาแล้วเราจึงได้ย้อนกลับไปหาพี่ชายของเรา นั่นก็คือพระเกศขันติโก และพระอาจารย์เสาที่นครพนม เพราะเราห่างจากหมู่เพื่อนและครูบาอาจารย์มา2 ปีแล้ว ตั้งแต่ท่านอาจารย์เสาและท่านอาจารย์มั่น พร้อมทั้งหมู่คณะจากท่าบ่อไป ในแถบนี้ยังเหลือพระคณะนี้เฉพาะเราองค์เดียว ในช่วงปีพุทธศักราช 2471 ถึงปี 2472 หลวงปู่เทสก์ เทสรังสี เป็นพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเพียงองค์เดียว ที่ยังพำนักอยู่แถวจังหวัดหนองคาย ช่วงนั้นได้มีกรณีของหลวงตามั่นเกิดขึ้น หลวงปู่เป็นผู้ไปแก้อธิกรณ์ซึ่งท่านได้บันทึกเรื่องเล่าดังนี้ เรื่องของหลวงตามั่น ขณะนั้นหลวงตามั่นบ้านค้อได้มาจำพรรษาบ้านนาสีดาอันเป็นบ้านเกิดของเรา แกเที่ยวคุยและอาละวาดพระที่มีความรู้น้อยกว่า แกเป็นผู้เก่งทางศาสนาสามารถตอบโต้กับใครต่อใครให้ปราชัยไปได้ แม้พระกรรมฐานทั้งหลายเห็นหน้าแกก็ยังต้องหลบหน้า ดูสิพระกรรมฐานทั้งหลายอยู่ไม่ได้หนีไปหมดเพราะกลัวเรา เหลือแต่คุณเทศองค์เดียวนี่อยู่ไม่กี่วันก็จะไปแล้ว ทั้งพระและชาวบ้านเมื่อเขาได้ยินแบบนี้เขาก็เกิดอาการเบื่อไม่อยากพูด ถึงพูดแกก็ว่าแกถูกอยู่คนเดียวโต้กันไปโต้กันมาเป็นเรื่องเป็นราว พอดีพรรษานั้นเกิดอธิกรณ์กับพระบ้านกลางใหญ่ เขาแอบไปนิมนต์เราให้ลงมาจากถ้ำพระนาผักหอกเพื่อมาชำระอธิกรณ์พอเราลงมาแกกลับให้ล้มเลิกอธิกรณ์นั้นเสียแกชวนทำอย่างนี้อยู่ร่ำไป จนเป็นเหตุให้พระแถวนั้นเอื่อมระอาไปหมด นี่จะเป็นเพราะบ้ายอดังคนปักใต้พูดก็ได้เพราะเขาขี้เกียจพูดพูดไปก็ไร้สาระ พอดีวันนั้นเป็นวันปวารณาเขาทำบุญตามประเพณีเขาไปนิมนต์แกมาเทศร่วมด้วยและเขาได้ไปนิมนต์เราลงมาร่วมด้วยเหมือนกันแต่เขาไม่บอกให้แกรู้ พอดีเราเดินผ่านมาไม่มีคนเห็นเขาไปรอคอยเราอยู่ที่วัดหมดแล้วซึ่งผิดปกติจากทุกวัน ก็แต่ไหนแต่ไรมาพอรู้ว่าเราจะเดินผ่านบ้านเขาจะมารอดูเราเต็มไปหมดทั้งสองข้างทาง บางคนร้องเรียกจ้าละวันจนเราไม่อยากจะเดินผ่านบ้านกลางใหญ่ หลวงปู่เล่าถึงการตัดสินอธิกรณ์ของหลวงตามั่นต่อไปว่า พอหลวงตามั่นเทศจบเราเรียกประชุมสงฆ์ทั้งหมดแล้วปรารภเรื่องที่แกพูดว่าไหว้พระเอาอรหังขึ้นก่อนนั้นผิดเราไม่ได้เป็นพระอรหันต์ไหว้พระอรหันต์ไม่ได้ ให้แกอ้างเหตุผลประกอบแกบอกว่าต้องนะโมขึ้นก่อนสิแล้วว่านะโมอรหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เราชี้ให้แกเห็นว่ามันก็ไหว้อรหะโตเหมือนกัน หลวงตาเป็นพระอรหันต์หรือจึงไหว้อรหะโต ถึงตอนนั้นแกชักจะโกรธอย่างแรงเลยทีเดียว ว่าถ้าไม่ได้เป็นพระอรหันต์แล้วไม่บวชอยู่อย่างนี้ดอกสึกไปนอนกับเมียดีกว่าและพูดคำหยาบหลายอย่างล้วนแต่เป็นคำที่ไม่น่าฟังทั้งนั้น จึงย้อนถามต่อไปว่าที่เราเป็นพระอรหันต์มีอะไรเป็นเครื่องวัดหรือ แกตอบว่าดูดินเป็นเครื่องวัด เราบอกว่าดินใครๆก็ดูได้แม้แต่วัวควายมันก็กินหญ้าก้มหน้าดูดินตลอดทั้งวันมันเป็นพระอรหันต์หมดด้วยกันหรือ หลวงตาอวดอุตริมนุสธรรมแล้ว พอเราพูดเท่านี้แกตกใจหยุดชะงักพูดอะไรไม่ได้เลย เราได้พูดหลายเรื่องเป็นต้นว่า แกพูดท้าทายหมู่เพื่อนและพระกรรมฐานต่างๆนานาเป็นจริงไหมขอให้พูดออกมา แกไม่พูดเลยเด็ดขาด และในเวลานั้นจวนค่ำแล้วพระจะปวารณา แกเข้าไปในอุโบสถจะปวารณากับเขาแต่พระไม่ให้ปวารณาด้วยแกก็เลยกลับบ้านนาสีดาคนเดียว วันนั้นคนทั้งบ้านแทบจะไม่มีคนอยู่เฝ้าบ้านเลยเพราะมารวมตัวกันที่วัดหมด กำนันซึ่งไม่เคยเข้าวัดแต่ไหนแต่ไรมาก็เข้าวัดตั้งแต่วันนั้นมาจนกระทั่งวันตาย พอดีเย็นวันนั้นเราไม่ได้กลับถ้ำพระแต่นอนวัดบ้านนาสีดา หลวงตามั่นได้กระหืดกระหอบมาหาเราแล้วพูดแทบไม่เป็นศัพท์เป็นแสงด้วยความน้อยใจแล้วจะหนีไปในคืนนั้นได้บอกว่าอับอายขายหน้าเขาอยู่ไม่ได้เราได้ร้องขอให้อยู่ต่อรุ่งเช้าจึงไป ผมพูดตามเหตุผล ผมไม่ได้ความอิจฉาริษยาอะไรดอกคืนนั้นแกนอนไม่หลับหมดคืน เช้ามืดแกก็ไปโน่นไปหาเจ้าคณะอำเภอเขาโน่นแกไปขอลาสึก คืนเดียวเสียงกระฉ่อนดังไปหมดเจ้าคณะอำเภอเขาก็รู้เรื่องนี้ด้วยเขาบอกว่าไม่ต้องลาก็ได้สึกไปเลย แกมาบ้านค้อลาพระเป็นครูสอนนักธรรมพระครูเขาก็รู้อีกเหมือนกันเขาบอกว่าไม่ต้องลาก็ได้สึกเลย ผลสุดท้ายสึกแล้วเข้าห้องนอนเงียบอยู่บ้านกับภรรยาเก่าเป็นตั้งหลายวันจึงค่อยมาให้คนเห็นหน้า